Dancer Queendom yeah 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราจะมาพูดถึงรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นะครับ ซึ่งเราได้มีการร้องเพลงเปิดคลิปมานั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเพลง Queendom จาก Red Velvet นะครับแต่ว่ามันมีคำว่า Queendom นั่นเองเราก็เลยเลือกเพลงนั้นมาเปิดคลิปให้ทุกคนฟังกันนะครับสำหรับรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิป spoil มาให้แฟนๆ รายการนั้นเนี่ยได้ดูแล้วก็ได้ติดตามกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองนั้นทาง Mnet ก็ได้ปล่อยคลิป Reaction ของสมาชิกผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมแต่ละคนนะครับออกมา โดยมีทั้งหมดเนี่ย 6 คลิปด้วยกัน แต่ละคลิปนะครับก็จะเป็นการ Reaction การแสดงเปิดตัวของแต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น Luna Kep1er Viviz นะครับ Wjsn Brave Girls แล้วก็ศิลปินเดี่ยวหนึ่งเดียวในรายการอย่าง Hyolyn นะครับ ซึ่งแต่ละคลิปเนี่ยที่เปิดออกมาก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่แต่ละทีมผู้เข้าแข่งขันนั้น จะมามุงดู reaction นะครับ การแสดงเปิดตัวของผู้เข้าแข่งขันทีมอื่นๆ ซึ่งหลังจากที่ปล่อยคลิป spoil นี้ออกมานะครับ แฟนๆเนี่ยก็ตื่นเต้นกันเข้าไปอีก หลังจากที่รอติดตามรายการนี้มาจนใจจะขาดแล้ว ในตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้ดูคลิป reaction ของแต่ละทีมนั้นเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าการแสดงโชว์เปิดตัวของแต่ละคนแต่ละทีมนั้นเนี่ยจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมากๆ แต่ละทีมนั้นเนี่ยก็คงจะขนความสามารถขนโชว์พิเศษต่างๆเนี่ยออกมาเปิดตัวในรายการครั้งนี้กันอย่างแน่นอนเลย ซึ่งจากคลิป reaction นี้แล้วนะครับดูเหมือนว่าศิลปินที่จะได้รับความสนใจมากๆเลย แล้วก็ได้รับเสียงฮือฮามากๆเลยน่าจะเป็น Hyolyn นะครับเพราะในคลิป reaction ของ Hyolyn นั้นเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทางรายการนั้นแอบ spoil เพลงที่ Hyolyn นั้นจะใช้ในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ใช้พลังเสียงมากมายเลยทีเดียว ในคลิปเนี่ยก็จะมีท่อนบางท่อนนะครับของ Hyolyn ที่เธอได้ร้องแล้วก็โชว์พลังเสียงไว้ถูกปล่อยถูก spoil ออกมาในคลิปวิดีโอด้วย ซึ่งหลังจากที่ท่อนนี้นะครับได้ถูกเปิดเผยมา reaction ของทีมผู้เข้าแข่งขันทีมอื่นๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแต่ละคนจะฮือฮาแล้วก็อึ้งกันมากๆนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าขนลุกมากๆเลย บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะครับที่บอกว่าท่อนที่ Hyolyn ร้องในคลิปนั้นเนี่ยน่าทึ่งมากๆแฟนๆที่ติดตามแล้วก็ได้ดูคลิปนี้อยู่ก็มีการคอมเมนต์เช่นเดียวกัน บางคนเนี่ยก็บอกว่า Hyolyn นั้นเธอใช้พลังเสียงมากๆเลยในเพลงนี้ และมันเป็นการใช้พลังเสียงสไตล์ของ Hyolyn ที่ดูดีมากๆ และเพราะกินใจมากๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกไว้ว่า Hyolyn ถึงแม้ว่าเธอจะมาเพียงคนเดียว แต่ความสามารถของเธอนั้นเนี่ยไม่น้อยไปกว่าคนอื่นๆเลย ดูจาก reaction ของเด็กๆผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆสิแต่ละคนคงจะทึ่งมากๆที่ได้เห็นรุ่นพี่ที่มีความสามารถและคุณภาพมากขนาดนี้เข้ามาร่วมแข่งขันกับพวกเธอ นอกจากคลิปของ Hyolyn แล้วนะครับที่จะมีคนฮือฮา มากๆแล้วเนี่ยอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่เป็นรุ่นน้องเป็นน้องเล็กสุดเลยนะครับอย่าง Kep1er เนี่ยก็ดูเหมือนว่าพี่ๆผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเนี่ยจะฮือฮากันมากๆเช่นกันและดูเหมือนว่าในคลิป reaction ของ Kep1er นั้นนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้เข้าแข่งขันที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับได้มีการทำท่าอะไรบางอย่างซึ่งท่านั้นเนี่ยก็จะเป็นท่าได้มีการหมุนข้อมือไปมาไปมาเป็นวงกลมนะครับคล้ายๆกับท่าของเพลงเฮลิคอปเตอร์เลยหรือว่า Kep1er นั้นเนี่ยจะได้มีการนำเอาเพลงเฮลิคอปเตอร์ของ CLC มาใช้ในการเปิดตัวหรือเปล่าหรือว่าท่านี้นั้นจะเป็นท่าของเพลงใหม่หรือว่าจะเป็นท่าอะไรก็ต้องไปรอลุ้นกันในรายการนะครับเพราะว่าตัวคลิป Reaction เนี่ยก็ปล่อยมาให้เห็นเพียงแค่เท่านี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็นท่าที่ทำให้ผู้เข้าแข่งขันวงอื่นๆนั้นเนี่ยฮือฮากันมากๆเลยนะครับสำหรับวง Viviz เองเนี่ยก็เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าจะมากันเพียงแค่3คนแต่ว่าในคลิป Reaction นี้ก็เปิดเผยให้เห็นถึงเพลงที่พวกเธอนั้นจะใช้ในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับมีท่อนหนึ่งที่หลุดออกมาเป็นเหมือนว่าเพลงที่ใช้ในการเปิดตัวนั้นเนี่ยจะเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเธอเองนะครับนั่นก็คือเพลง Bop Bop นั่นเองนะครับซึ่งในการแสดงโชว์ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีท่าพิเศษหรือว่ากิมมิคอะไรพิเศษพิเศษบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับผีเสื้อเพราะว่า reaction ของแต่ละคนนั้นเนี่ยได้มีการอุทานคำว่านาบิขึ้นมาซึ่งมันก็หมายถึงว่าเป็นผีเสื้อนั่นเองนะครับหรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับผีเสื้อในการแสดงโชว์ครั้งนี้ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ Vivid เนี่ยก็ต้องไปติดตามในรายการ Queendom กันอีกทีนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยจะโชว์อะไรออกมาในรายการซึ่งในตอนนี้นะครับใครเนี่ยที่อยากดูคลิป reaction ของแต่ละคนของผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่องของ Mnet ตอนนี้เนี่ยได้มีการปล่อยออกมาทั้งหมด 6 คลิปนะครับแล้วก็เป็นการ reaction ของทั้ง 6 ผู้เข้าแข่งขันเลยยังไงก็ตามนะครับสามารถไปติดตามดู reaction ของแต่ละวงกันได้นะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้นำมาพูดทั้งหมดนะครับรวมไปถึงรายการ Queendom นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วย EP แรกนั้นเนี่ยก็จะมาในวันที่ 31 มีนาคมที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับมารอดูกันนะครับว่าโชว์เปิดตัวของทั้ง 6 วงนั้นเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนและจะสมกับ reaction ของแต่ละคนไหมนะครับหากใครเป็นแฟนคลับของวงไหนเชียร์วงไหนเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคุณนั้นเนี่ยชื่นชอบวงไหนเชียร์วงไหนอยากให้วงไหนนั้นชนะและก็คิดว่าเปิดตัวครั้งแรกใน 6 วงนี้นะครับใครเนี่ยจะได้รับคำชื่นชมของโชว์เนี่ยไปมากที่สุดก็ลองมาคอมเมนต์คาดเดากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับรายการ Queendom ซีซั่น 2 มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกหรือหากมีเรื่องราวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับรายการ Queendom ก่อนที่จะ on air นั้นเราจะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังแบบนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ